ลองคำว่า thank you นะคะ
ไปก็ต้อง เอาให้ครบเนาะ จะกลับก็เอาให้ครบด้วยอย่าไปลืมไว้ตรงนั้นตรงนี้ทองทั้งนั้นเลยอ่ะของแถมอะไรอย่างเงี้ยก็บอกกันไป ทีนี้ปรากฏว่าเมื่อช่วงบ่ายครับประมาณสักบ่ายสอง
สมมติว่าเอาอันไหนดีอะสมมติว่าเอาอันนี้ละกัน wedding นะ
สคบ เดินทางไปตรวจสอบอีกครั้งแล้วคราวนี้เนี่ยสคบเอาหนังสือเชิญให้กรรมการบริษัทไปพบสคบวันพรุ่งนี้ครับคุณผู้ชมสคบไปลงพื้นที่ใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีแล้วก็ออกมาบอกว่า
ลองกดฟังสิเพราะว่าไนเคยดาวน์โหลดแล้วให้เขียนว่าติดตั้งแล้วนะคะ โอเคค่ะก็กดดาวน์โหลดค่ะ
หนังสือเชิญเนี่ยกำหนดการบอกว่าเก้าโมงเช้าพรุ่งนี้
ถ้าของไหนดาวน์โหลดไว้แล้วก็จะเป็นคำว่าติดตั้งแล้วนะก็กดกากบาทปิดออกไป
ถ้ากรรมการบริษัทไม่ไปจะออกเป็นหนังสือเรียกครั้งที่สอง
ทีนี้ค่ะเพลงก็จะมาขึ้นละ
ถ้ายังไม่ไปอีกก็จะร้วบรวมพยานหลักฐานแล้วหลังจากนี้จะส่งมอบให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีแหละคือตอนนี้ยังไปทำหน้าสคบอยู่
ตะกี เนาะ เราชื่อว่าเพลง wedding นะคะ จิ้มปุ๊บ แล้วก็จิ้มที่ชื่อเพลงนะคะกดเพลง
สคบก็เลยออกเป็นลักษณะ จดหมายเชิญก่อนเนาะเชิญครั้งที่หนึ่งเชิญครั้งที่สองถ้าไม่มาอีก
จิ้มชื่อเพลง
หมายเรียกแล้วนะตำรวจละ
จะเป็นสำนวนและจะเป็นสำนวน
กดบวก
ดังนั้นอันนี้จะเป็นล่าสุดจากทางสคบ
กดติ๊กถูก
แล้วอย่างที่บอกวันนี้บรรดาผู้เสียหายเนี่ยเขากระจายกำลังคุณผู้ชมฮะ
กด ฟังสามเหลี่ยม
เอาล่าสุดนะมันก็จะต่อเนื่องกับสคบก็คือผู้เสียหายชุดหนึ่งไปทำเนียบรัฐบาลครับคุณผู้ชมไปยื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็จะเป็นผู้เสียหายที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาอย่างคุณสตางค์อย่างนี้เป็นต้น
อ่ะถ้ารู้สึกว่าเพลงดังไปนะคะเหมือนเดิมค่ะ จิ้มที่เพลงนะ layer สีเขียว
คุณสตางค์เนี่ยบอกว่าก็เป็นตัวแทนนี่เป็นตัวแทนแล้วนะเป็นตัวแทนของลูกค้าที่ซื้อทองออนไลน์
กดรูปลำโพงนะคะลำโพง ปรับจาก
วันนี้ที่มาทำเนียบมาขอความเป็นธรรม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ลงมาสัก
ทางรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณจิราพรสินธุไพรผู้ทำหน้าที่กำกับดูแลสคบ
สามสิบละกันติ๊กถูก กด play ใหม่
ขอให้ตรวจสอบธุรกิจนี้อย่างเจาะลึกเลยคุณสตางค์ก็เล่าเหมือนเดิมทีนี้คุณสตางค์บอกว่ามันไม่ใช่แค่ปี่เซียะคุณผู้ชมจำคุณสตางค์ได้เนาะนี่คือตัวเปิดนะคุณสตางค์เอาปี่เซียะซื้อมาแล้วเอาไปขายขายไม่ได้ทีนี้คุณสตางค์บอกว่ามันไม่ใช่แค่ปี่เซียะแล้ว
อ่าการใส่เพลงในคลิปวิดีโอก็จะง่ายๆแบบนี้นั่นเองค่ะ
มันจะมีเรื่องซองแดงกล่องสุ่มสารไอโอน ขอให้เอาทุกเรื่องเลยได้ไหม
เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้เนาะการใส่เพลงในวิดีโอด้วยมือถือนะ
ท่านรัฐมนตรีจิราพรท่านก็รับครับ คือผู้เสียหายตรงนี้เขาก็ไม่เรียกแม่บาปกรรมครั้งนะเขาเรียกแม่ทุนในร้อยบาน
อย่าลืมนะคะว่าเพลงเนี่ย แนะนำที่ไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะ
คือชื่อมาเรื่อยๆเนาะเออก็ตั้งฉายากันไปแบบนั้น
ไม่ต้องอิงจากความชอบนะเราเอาเรื่องลิขสิทธิ์สำคัญกว่านะคะ
บางครั้งท่านรัฐมนตรีก็บอกว่าก็เดี๋ยวเราตรวจสอบเข้มข้น
เพราะว่าคลิปวิดีโอของเราทำทั้งทีนะ ถ้าเราอยากต่อยอดอ่ะก็แนะนำไม่ใช้เพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์นั่นเองค่ะ
ไม่มีละเว้น
ใช้เพลงจากแอป KineMaster ก็ได้
ก็จะนำเรียนนะคะว่า
จากใน YouTube Audio นะไม่ใช่ YouTube ทั่วไปนะคะ
ตัวอย่างทองเนี่ยได้นำส่งไปที่สคบ เพื่อ ตรวจสอบว่าที่โฆษณาไว้ว่าเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
YouTube Audio ที่เขาเขียนว่าไม่ติดลิขสิทธิ์เนี่ยใช้ได้นะคะ
แล้วก็ใช้จาก
ก็เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้นะ
เนื้อทองทองคำ
ตรง ด้านล่างรายละเอียดตรงนี้นะคะ
ก็จะทราบผลภายในสามวัน
แล้วก็เพื่อนๆสามารถจิ้มเพื่อเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะคะ
ค่ะถ้าถ้าทราบผลแล้วว่า ไม่มีคนตามที่โฆษณาไว้ก็จะ
จะได้ไม่ต้องเสียเวลาไป
ดำเนิน
ค้นหาเองนั่นเองค่ะ
โดยทำให้ ทางผู้บริโภคท่านได้ได้มั่นใจว่าเราจะ
ถ้าใครรู้สึกว่าคลิปนี้ดีและก็มีประโยชน์นะคะ
ตรวจสอบเข้มข้น
หรือว่าทำคลิปเสร็จแล้ว
นะคะแล้วก็ธุรกิจจะไม่มีการละเว้นทางสคบได้ออกหนังสือเชิญ
เป็นยังไงนะคะก็มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ
ทางร้านทองร้านทองเนี่ยมาพรุ่งนี้
อย่าลืมกดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณไนท์ด้วยนะคะเจอกันต่อคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะตรงนี้รอการตอบรับ รัฐมนตรีคะ ตอนนี้ก็คือเนี่ยบางคนโดนข่มขู่ด้วยเราคงไม่ไม่ออกมาเนาะสคบโดนข่มขู่แต่ท่าน พูดคุยให้ความมั่นใจให้ประชาชนหน่อยว่า เออจะยังไงได้บ้างการ เอ่อรัฐมนตรี
Nice to meet you ค่ะ คลิปนี้นะคะไนท์จะมาสอนใส่เพลงในวิดีโอด้วยมือถือค่ะ โดยคลิปนี้นะคะจะสอนวิธีการใส่เพลงในวิดีโอ
นี่ครับคุณผู้ชม หลังจากนั้นพอพูดคุยกันตรงนี้ผ่านศูนย์ปุ๊บก็
และให้ความรู้เรื่องการใช้เพลงต่างๆนะคะว่า
ยกขโยงกันไปจุดบัญชาการถึงทำเนียบรัฐบาลนี่ ไปพูดคุยกันทีนี้เห็นว่าจะให้รายละเอียดเชิงลึกกัน
ใช้เพลงแบบไหนดีนะคะที่ปลอดภัยจากการติดลิขสิทธิ์
ผู้เสียหายก็พลั่งพลูเล่าให้กับรัฐมนตรีฟัง
ซึ่งเนี่ยทาง YouTube และ Facebook นะคะเขาก็ค่อนข้างเข้มงวดในการใช้เพลงมากๆเลยค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศที่ทำเนียบ อีกกลุ่มหนึ่ง ไปกับคุณเคนโดไปบกปคบก็อย่างที่เราบอกว่าตำรวจเมื่อวานนี้เขาบอกว่าทำเนียบแน่นอน
ดังนั้นแล้วนะคะ คลิปนี้สอนใส่แล้วแล้วก็สอนให้ความรู้ ครบจบในคลิปเดียวเลยค่ะ
ที่บกปคบ
ถ้าชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง Nice to meet you เพื่อเป็นกำลังใจให้ไนท์ด้วยนะคะ
นี่ครับคุณผู้ชมก็จะเป็นกลุ่มผู้เสียหายที่เราก็คุ้นหน้าคุ้นตา นำโดยคุณเคนโดเกรียงไกรมาศครับอันนี้จะเป็นตัวแทนเพราะว่าคุณเคนโดบอกว่าคือหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยรับเรื่องร้องเรียนเยอะมากนะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ แค่ นะคะตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าจอมือถือของไนท์เรียบร้อยแล้วค่ะ
มีมาเป็นกลุ่มกว่ายี่สิบคน ที่มาที่บกปคบเนี่ยต้องการจะมาร้องในข้อหาฉ้อโกงประชาชน
ตอนนี้นะคะเราจะมาเข้าที่แอปพลิเคชัน KineMaster กันเลยค่ะ
ก็มี
โดยนะคะคลิปนี้เราจะใช้เพลง
ที่บอกคุณแม่คุณฝ้ายเข้ามาด้วย
ที่อยู่ในแอปนี้นะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ
เขากระจายกำลังจริงๆนะเขาเอาตัวเด่นไปแต่ละที่เห็นไหม
เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ
อ่า
ให้กดเครื่องหมายบวกค่ะ
คุณ ใช่คุณสตางค์อยู่ทำเนียบคุณฝ้ายมามากองปราบนี่ฮะเออ
กดเครื่องหมายบวกเสร็จแล้วนะคะ ให้เลือกแบบสิบหกต่อเก้า
ข้อหาฉ้อโกงประชาชน คุณเคนโดเนี่ยบอกว่า
นะคะเป็น
มีผู้เสียหายติดต่อมามากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบห้าคน
อัตราส่วนของคลิปวิดีโอที่ไนท์สอนตลอดนะคะในการทำลง YouTube เนาะ
แต่ว่าวันนี้จะเป็นตัวแทนมาสักประมาณยี่สิบรวมมูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่าแสนล้าน
สิบหกต่อเก้า โอเคค่ะ ทีนี้นะคะให้เลือกนะ
ผู้เสียหายมาทั้งจากกทมต่างจังหวัดต่างประเทศ
ให้เลือก คลิปวิดีโอที่ต้องการจะใส่เพลงได้เลยค่ะ
มันก็จะคล้ายๆกัน อย่างคุณวันวิสาหนึ่งในผู้เสียหายก็บอก
โดยนะคะ ให้จิ้มตรงที่ลูกศรชี้อยู่นะ
สองปีที่แล้วทำคลิปรีวิวสินค้าของแม่ตั๊ก
จิ้มปุ๊บนะคะ เลือกอันที่สามที่เป็นรูปวิดีโอนะคะ
จำได้ไหมคนนี้ ทำงานถึงสักหน่อยลดความ